สวัสดีครับ วันนี้ทนายสันติก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้ในประจำวันนะครับ เป็นเรื่องของกองมรดกนะครับ ซึ่งทนายจะมาอธิบายเกี่ยวกับ กองมรดกว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ใครมีสิทธิ์ได้รับมรดกบ้าง ไปติดตามชมในคลิปได้เลยครับ คำว่ากองมรดกนะครับ กองมรดกก็คือทรัพย์สิน สิทธิหน้าที่ต่างๆของเจ้ามรดกนะครับ ซึ่ง เป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนหรือขณะถึงแก่ความตายนะครับ ถึงจะเรียกว่ากองมรดก เมื่อมีกองมรดกปุ๊บ บุคคลที่สามารถรับมรดกได้ก็คือทายาทนะครับ ทายาทก็มีอยู่สองลักษณะนะครับ ทายาทหนึ่งก็คือทายาทตามกฎหมายนะครับสองทายาทตามพินัยกรรมนะครับสำหรับทายาทตามกฎหมายนะครับ ก็คือว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ก็บัญญัติ ลำดับของทายาทที่มีสิทธิ์รับตามกฎหมายก็คือมีอยู่หกลำดับนะครับ ลำดับหนึ่งก็คือผู้สืบสันดานนะครับ สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับ สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ย่าตายาย หก ลุงป้าน้าอานะครับ แล้วก็ที่ถือเสมือนว่าเป็นทายาทโดยธรรมด้วยอีกลำดับหนึ่งก็คือว่าคู่สมรส คู่สมรสนั้นจะต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียน สมรสกันตามกฎหมายนะครับสำหรับคู่สมรสที่แต่งงานกันตามประเพณีโดยไม่ได้จดทะเบียนนี้ กฎหมายไม่รับรองและคุ้มครองให้ได้รับมรดกด้วยนะครับ อันนี้ทำความเข้าใจกันนะครับ ทีนี้ส่วนของวันนี้นะครับ ทนายจะมาพูดในส่วนของทายาทโดยธรรมที่ได้รับมรดก ตามกฎหมายนะครับ ส่วนของพินัยกรรมนี้เดี๋ยวจะทำคลิปอีกต่างหากนะครับ เพื่อไม่ให้อ่า ซ้ำซ้อนกัน แล้วก็จะได้จำแนกแล้วก็ ทำความเข้าใจ อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับ เมื่อมีบุคคลใดตายนะครับ มรดกก็ต้องตกกับทายาทนะครับ ทีนี้วิธีการรับมรดกเป็นยังไงนะครับ แน่นอนว่าทรัพย์สินต่างๆของ บุคคลนะครับ อาจจะเป็น โฉนดที่ดิน เงินฝากในธนาคาร หรือไม่ก็เป็นสิทธิต่างๆ อย่างเช่น สิทธิการเช่าซื้อรถ สิทธิเช่า ซื้อทรัพย์สิน สิทธิ การซื้อขายต่างๆนะครับ รวมทั้งรับผิดในส่วนของหนี้สินด้วย เขาเรียกว่าความรับผิดต่างๆนะครับ ซึ่งผู้รับมรดกจะต้องรับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของ เจ้ามรดกด้วยนะครับ แต่จะรับไปโดยไม่เกิน ทรัพย์มรดกที่ตนได้รับ ยกตัวอย่างเช่นว่า เจ้ามรดกมีหนี้สินอยู่หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็มีโฉนดอยู่หนึ่งแปลง นะครับ ซึ่ง หนี้ดังกล่าวนั้นนะครับสำหรับ ทายาทจะต้องรับทั้งโฉนดที่ดินและก็หนี้สินด้วยนะครับแต่เมื่อขายหนี้สินขายทรัพย์สินดังกล่าวโฉนดที่ดินดังกล่าวได้ แปดแสน นะครับแสดงว่าทายาทก็รับผิดในส่วนของ หนี้ก็แค่ แปดแสน บาทก็คือรับตาม มรดกที่ตนได้รับนะครับส่วนที่เกินมาอีก สองแสน ก็ไม่จำเป็นต้องไปรับผิดชอบนะครับเขาเรียกว่า รับไปทั้งสิทธิและหน้าที่ของเจ้ามรดกโดยไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตนได้รับนะครับ ทีนี้ การจะรับทรัพย์มรดกนะครับก็มีขั้นตอนเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายก็คือว่าหากจะรับนะครับ สามารถตั้งตนเองโดยยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อตั้งผู้จัดการมรดกเพื่อจะนำ คำสั่งศาลนะครับไปดำเนินการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไปขอรับเงินต่างๆและสิทธิต่างๆของเจ้ามรดกนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องง่ายนะครับก็คือว่าอาจจะไปยื่นคำร้องที่ศาลตั้งผู้จัดการมรดกเองหรือว่า อาจจะแต่งตั้งทนายความเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลได้นะครับ หรือไม่นะครับอาจจะ ถ้าสมมติเกี่ยวกับที่ดินนะครับก็สามารถ นำพาทายาททุกคนนะครับไปติดต่อที่ที่ดินเพื่อแบ่งปันทรัพย์มรดกกันได้ถ้าทายาทอยู่ครบแล้วก็ไม่มีความขัดแย้งกันนะครับอ่า ทีนี้นะครับ บุคคลที่สามารถยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกได้นะครับก็คือหนึ่งเป็นผู้มีส่วนได้เสียแล้วก็ เป็นผู้ที่ มีความน่าเชื่อถือมีความไว้วางใจนะครับ บุคคลที่กฎหมายรับรองให้ก็คือว่าไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่เป็นบุคคลไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถนะครับซึ่งศาลจะต้องมีการไต่สวนแล้วก็ เบิกความต่อศาลนะครับเพื่อได้ความ แน่ชัดว่าบุคคลเหล่านั้นมีคุณสมบัติครบถ้วน ในการ ยื่นคำร้องและก็ตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ทีนี้หน้าที่ของผู้จัดการมรดกคืออะไรนะครับ บางคนไม่เข้าใจ คำว่าเมื่อตั้งตนเองเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับหน้าที่ของผู้จัดการมรดกนั้นก็คือว่าหนึ่งจะต้องรวบรวมทรัพย์มรดกต่างๆของเจ้ามรดก แล้วก็ทำบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่างๆแล้วก็จัดการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้กับทายาททุกคนนะครับ ซึ่งหน้าที่อย่างนี้จะต้องเป็นบุคคลที่ทายาททุกคนไว้วางใจนะครับไม่งั้นแล้วพอตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกเสร็จปุ๊บก็อาจจะโอนขายจำหน่ายจ่ายแจกไป ก็ต้องมีคดีความฟ้องร้องกันตามมาอีกนะครับอาจจะเป็นการยักยอกทรัพย์มรดกเป็นคดีอาญาไปนะครับซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ สำหรับทายาทที่มีสิทธิรับมรดกนะครับก็คือหนึ่ง ที่ทนายอธิบายไปเมื่อกี้คือทายาทโดยธรรมนะครับทายาทโดยธรรมก็คือว่า บุตรธิดานะครับสองก็คือ บิดามารดานะครับระดับหนึ่งระดับสองนี้จะได้ทรัพย์มรดกนะครับรวมทั้งคู่สมรสด้วยนะครับเรียกว่าญาติสนิทตัดญาติห่างถ้าสมมุติว่า เจ้ามรดกมี ทายาทลำดับดังกล่าวแล้วทายาทลำดับถัดลงไปก็จะไม่ได้รับทรัพย์มรดกนะครับก็คือส่วนของพี่น้องลูกบิดามารดาลุงป้าน้าอาต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่าญาติสนิทตัดญาติห่างนะครับอันนี้อันนี้ทำความเข้าใจหน่อยเนาะ อ่าซึ่งการการแบ่งปันทรัพย์มรดกไม่ตายตัวนะครับไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ถ้าหากว่าพี่น้องมีความรักใคร่มีการแบ่งปันหรือพ่อแม่อาจจะสั่งเสียไว้เราก็ดำเนินการตามที่ พ่อแม่หรือเรียกว่าเจ้ามรดกนั้น จัดสรรไว้ให้นะครับก็จะไม่เกิดข้อพิพาทไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับอ่า สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นความรู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับหากมีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวทนายจะทำคลิปต่อไปก็ รบกวนนะครับฟังคลิปดูคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับทนายเพื่อเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจและก็แรงผลักดันให้ทนายมีมีแรงที่จะทำคลิปนะครับให้กับ ให้ความรู้นะครับแลกเปลี่ยนทัศนคติคอมเมนต์ได้นะครับแลกเปลี่ยนกันเพื่อ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือท่านอยากจะให้ทนายทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างก็ก็คอมเมนต์แนะนำมานะครับเดี๋ยวทนายจะจัดให้นะครับความไม่รู้ข้อกฎหมายไม่เป็นข้อแก้ตัวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ